อะไรที่มันโผล่มาจากน้ำมันพุ่งออกมาแล้ว นั่นมัน
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน จากความเดิมคลิปที่แล้วนะคะ ที่พี่กุ๊กกุ๊กเจอกระสือไล่รถ
เฮ้ยแล้วทำไมไม่หาตอนกลางวันน่ะชอบมาตอนดึกอีกแล้ว
พี่แสงผีอ่ะเขาอ่ะก็ต้องออกมาตอนกลางคืนสิคะ ผีบ้าอะไรออกมาตอนกลางวัน ก็มีแต่ผีบ้าโรคจิตเท่านั้นแหละ
อย่างนั้นเหรอ
อืม
กระสือแต่กระสือมันคล้ายคนมากเลยนะ
กระสืออ่ะ
มีหัวมีหัวใจ
ใช่
มีปอดมีไส้
แต่ไม่มีตัว
ตัวอยู่บ้านไง
ใช่ เราอ่ะก็เลยต้องมาบินโดรนตามหา ถ้าเราเจอกระสืออ่ะ โดรนอ่ะจะจับภาพได้อย่างชัดเจนมากทุกคน
อันนี้โดรนที่ตรงกุ๊กกุ๊กอวดพี่ตั้งแต่เช้าอะเหรอ
ใช่ นี่คืออุปกรณ์ตามหากระสือ
คุ้นๆจังเลยอะ นี่มันใช้ยังไงอะพี่ว่ามันเหมือนเข็มขัดของ Power Ranger มากกว่าที่มันจะใส่ตรงเอวแบบนี้แล้วก็แปลงร่างเลยอะ
ใช่ ใส่ตรงเอวอย่างนี้แล้วก็แปลงร่าง เอ้ย ไม่ใช่ เนี่ย บินโดรนค่ะ โดรนที่บินปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็จับภาพ นี่
โอ้ย
ภาพถ่ายติดวิญญาณอ่ะ จะจับได้จากโดรนนี่แหละ นี่กุ๊กกุ๊กซื้อมาจาก
จริงเหรอ
dark web
ดักเว็บ
มันไม่ใช่โดรนธรรมดานะคะ มันคือโดรน dark
ดักเว็บทีไรเท่าไหร่ บอกราคาตรงๆมานะ
บอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวแม่ได้ยิน
โอ้
เลยวางเลย อืม
เป็นไงเป็นไง
เราต้องไล่คาถาก่อน
ไล่คาถา
อืม โดรนโดรนแล้วล่ะจับภาพวิญญาณได้โดรนโดรนแล้วล่ะจับภาพวิญญาณได้อ่ะท่องสิคะ
โดนโดนละล่ะ โอ้ยหรือว่าเราไปประกวดร้องเพลงดีกุ๊ก
เฮ้ยไม่ได้ช่วงนี้เขาปิดรับสมัครแล้วโอเค เรากำลังเซตระบบเพื่อที่จะตรวจจับวิญญาณ อืม เฮ้ยไฟออกมาแล้ว นี่ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกคนตอนนี้โดรนกำลังกระพือขึ้นไปแล้ว นี่ อุ้ยตื่นเต้นมากๆเราจะเห็นอะไรไปดูกันเลย ทุกคนคะตอนนี้โดรนกำลังขึ้นไปแล้วพี่แสงดูดิ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
เหมือนเป็ดเลยอะอุ้ยวิวดีมาก
อุ้ย
อุ้ยดูดิ
แถวนั้นทำไมบ้านเขาเปิดสว่างหมดเลยอะเอ้าทำไมแถวบ้านเรามันมืดอย่างเงี้ย
เฮ้ยดูทางขวาดิเจออะไรอะ
อะไรอะ อ๋อต้นไม้
อุ้ยโคตรหลอนเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวมองลงไปใต้น้ำ
อะอะ เวลานี้มีคนว่ายน้ำเหรอ
ไม่นี่ทำไมมันเห็นเหมือนเงาแต่มันมืดมากเฮ้ยถ้ามันมืดแบบนี้แสดงว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะมันอาจจะไม่ชัดค่ะ หุยมืดเร็วมากเลยพี่แสง เหมือน
โอ้ย
เฮ้ย
ทำไมจู่ๆก็มืด
เฮ้ย ดวงไฟอะไรอ่ะ
โอ้ย
มีดวงไฟใต้น้ำ
ทำไมมีหลายดวงอะ
มีสีแดง เฮ้ยมีสีแดงมีสีดวงไฟใต้น้ำสีแดง
สีแดงสีแดง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนอยู่ข้างหลังเรา
แล้วน้ำก็อยู่ข้างหลังเราอะเดี๋ยวนะพี่แสงดูก่อน ตอนนี้นะคะทุกคน โดรนกำลังจับภาพดวงไฟสีแดงที่ลอยเหนือผิวน้ำ พี่แสงเท่าเท่าที่เราเห็นนะมันมีหนึ่งสองหรือสามดวงอะ เฮ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วทุกคนตอนเนี้ยความมืดเขาบอกเฮ้ย
หายไปแล้ว
ไฟอะไรอะ
เฮ้ย ทำไมมันรู้สึก ใกล้ๆอ่ะ
ทุกคนตอนเนี้ยหมาหอน
แล้ว ลมก็พัด
แต่พี่แสงตอนเนี้ยเราบินโดรนไปแค่สองนาทีเองค่ะเดี๋ยวเราอะลองดูก่อนว่าสิ่งที่เราเห็นมันคืออะไรเฮ้ย อ้าวนี่มันเราเปล่าวะ
ใช่เหรอ
อืม อ่ะนี่มันเรา
เอ้าแล้วชวนให้กลัวทำไมเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวกูกุ๊กกำลังดูเราอยู่ว่าเรามีคนครบไหมมีพี่กุ๊กกุ๊กมีพี่แสงแล้วก็มีพี่ตากล้องสามคนครบไหม
แน่ใจนะ
ครบครบครบโอเคอ่ะ เราบินโดรนเพิ่ม ถ้าใครเห็นนะคนที่มากกว่าสามคนนะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะโอเคเดี๋ยวพี่จะบินโดรนเพิ่ม
โอเค
ไปทางอื่นต่อ
โอ้ย เราเราอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยมันน่ากลัวนะ
เฮ้ยมันโคตรมืดเลยพี่แสงตอนนี้มันมองไม่เห็นอะไรเลยแต่ว่า
อะไร
อะไรที่มันโผล่มาจากน้ำมันพุ่งออกมาแล้ว แล้วมันก็
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
หมายิ่งหอน หมายิ่งหอน พี่แสง
พี่ว่าเอาเอาโดรนกลับมาได้แล้วเรียกโดรนกลับมาได้แล้ว
เอาโดน โดนโดน
เรียกกลับมาได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสือกระสืออยู่ข้างหลังเรา
เดี๋ยว หลังเรา
กระสือโผล่จากน้ำมาอยู่ข้างหลังเรา
อย่าหันไปสิ เราจะเราจะวิ่งหรือเราจะยังไงดี
อย่างนี้ต้องวิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่บ้านเลยนะหนึ่งสองสามไป ไปแล้ว
แล้วกูพูดอย่างนี้ เฮ้ยมาเร็วๆสิ โอ้ เหนื่อยเหนื่อย โอ้ เฮ้ย อะไรอะเหนียวเหนียวอะ เฮ้ย สีแดง อืม เอ๊ะ
เหม็นอะ
กุ๊กกุ๊ก ทำไมมาช้า
พวกกูไปเก็บมาเนี่ยค่ะ เก็บโดรนทำไมไม่เก็บโดรน
กู ลอง ลองดมดูดิ
เฮ้ย แถวนี้มันทำไมเหม็นกลิ่นสาบวิญญาณ
พี่เตะประตู
ฮะ เฮ้ยนั่นมันเลือด เดี๋ยวนะ แล้วมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
เขียนด้วยเหรอ นี่ ฮะ
อย่า
อย่ายง
ยุ่ง
ยง
อย่ายุง
ยง
ยุงยุงโอ้ยโอ้ยพูดแล้วก็ยุงเยอะ
หรือว่าเขาจะมาฉีดยาเฮ้ยแต่มันเหม็นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูขอดมก่อนค่ะนี่นี่นี่
โอ้ลองลองลองชิมเลยดิ
เฮ้ยชิมได้ที่ไหนเล่าช่วงนี้โควิดระบาด
อะไร
นั่นมัน ไส้
ฮะ ไส้ เดี๋ยว แพนด้าคาบอะไรออกมาเล่นหรือเปล่า
เฮ้ยพี่แสง เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ขอปฏิปต่อก่อน เนี่ยมันมันเหม็นกลิ่นเลือดแล้วก็เขียนว่าอย่ายุ่งแล้วก็มีไส้ หรือว่า
แล้ว
กระสือลอกไส้ลอกคราบอะเหมือนแบบคราบงูอะ
มันทำได้ด้วยเหรอแบบไส้หมดอายุแล้วก็เปลี่ยนอย่างเงี้ย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย หรือว่า จะเป็น
ไส้ของ
ออร่า
ออร่า ไม่จริงอะแต่เท่าที่ดูอะ มันไม่เหมือนไส้มนุษย์เลยอะ
กุ๊กกุ๊ก ชิมไหมเผื่อจะจำกลิ่นของออร่าได้อะแบบรสชาติอย่างเงี้ย
เฮ้ย จำไม่ได้ เดี๋ยวนะเนี่ย
แล้วไปจับทำไมเรา แต่ เลือดติดมือพี่อะ
พี่แสงอยาวเข้าปากนะคะไม่งั้นนะพี่แสงจะอาจจะกลายเป็นกระสือได้
มือพี่มีแผลไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่แสง
ฮะ
กุ๊กกุ๊กว่า อาจจะเป็นเพราะเราอะบินโดรนไปแหล่งกระสือแล้ว
แล้ว
เขาอะอาจจะแค้นที่เราอะ ไปยุ่งที่เขา
เฮ้ยแล้วเขารู้จักบ้านเราได้ไงเนี่ย
พี่แสงผีรู้ทุกเรื่อง
หรือว่าออร่าเป็นคนพามา
ไม่หรอกออล่าเป็นหมาดีถ้าเป็นกระสือก็ต้องเป็นกระสือที่ดีแน่ๆแฮชแท็กกระสือดีที่หนึ่ง
แล้วเมื่อไหร่ออร่าจะกลับมาแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แล้วจะทำยังไงกับไอเนี่ยพี่ไม่กล้าจับนะ
จะทำยังไงกับอันนี้ งั้น ก็เอาทิ้งไว้อย่างนี้แล้วค่ะแล้วเอาน้ำมาล้างแล้วกันนะเดี๋ยวคนอื่นเห็นนะเขาจะคิดว่าเราอะฆ่าคนโอเค
จริงจริงไปไปไป
เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนใครคิดเห็นยังไงอะว่าเราอะโดนกระสืออะ
โอ้
มาเขียนแบบนี้หรือเปล่าช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะงั้นวันนี้พี่กุ๊กไปก่อนละพี่แสงเดี๋ยวเอาน้ำมาล้างด้วยนะกุ๊กกุ๊กเหม็นเฮ้ยไปแล้วเข้าบ้านดีกว่า
โอเค อ้าว พี่ต้องล้างมือเหมือนกัน